สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักในงานเกษตรรักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ พบกันวันนี้วันเสาร์วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ครับ วันที่ เป็นความหวังของใครหลายๆท่านนะครับ วันนี้วันหวยออกนะครับ ขอเพื่อนๆโชคดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูมะเขือเปราะนะครับ มะเขือขาวเราเนี่ยครับ อายุก็ได้2 สัปดาห์นะครับ จะทำไม่เยอะมากนะครับ จะทำแบบ เป็นแบบครึ่งงานประมาณนี้ครับ10 ร่องนี่ครับ พามาดูตอนโตนะครับ อธิบายมาสักครู่นี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิด รุ่นนี้เขาอันนี้มะเขือยาวนะครับ ผสมกับมะเขือเปราะนะครับเพื่อนๆ ถ้ารุ่นนี้เขาเริ่มโทรมเริ่มให้ผลผลิตน้อย รุ่นนั้นก็เริ่มตามหลังมาเริ่มเก็บผลผลิตได้จะได้ต่อเนื่องกันนะครับ อันนี้อายุเขาได้60 วันแล้วนะครับ ออกดอกออกผลผลิตเห็นแล้วนะครับ ผมจะยืนถ่ายอยู่จุดเดียวนะครับ แล้วก็ถ่ายวนอาจจะเวียนหัวสักหน่อยนะครับ เข่าอักเสบยังเดินไม่สะดวกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับสาเหตุครับที่เห็นไกลๆนี่คือ จะทำแทงน้ำไว้ปล่อยเพื่อให้น้ำแรงดันแรงกว่านี้ครับ เกิดผิดพลาดครับ เข่าอักเสบ เลยยังเดินไม่สะดวกนะครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูมะเขือเปราะกับมะเขือยาวครับ แต่ที่แปลงสักครู่เนี่ยผมใช้แถวมะเขือเปราะก็คือมะเขือเปราะแต่อันนี้ คนงานมาปลูกคิดว่าเป็นพันธุ์เดียวกันครับ ปลูกผสมกันแต่มันไม่เป็นไรครับ นี่ครับ เริ่มออกผลผลิตนะครับ สวยมากครับสดนะครับ เพราะว่า เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงดูใบเขายังมีพรุนแบบมีหนอนเจาะแมลงเจาะนะครับ แล้วส่วนพื้นล่างก็ จะเห็นว่ามีเศษหญ้านะครับ เป็นการถากถางนะครับ ไม่เป็นการแบบว่าฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ใช่นะครับ เพราะว่า คำนึงว่าเราก็ทานด้วยนะครับ ทานดิบอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ มีเวลาว่างลองนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ปลูกแค่ไว้ทานแล้วนะครับ เหลือแล้วครับสำหรับไว้ได้ขายด้วยนะครับ กำลังสดๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทุกเย็นวันศุกร์ใกล้ๆบ้านผมก็จะมีตลาดอยู่ใกล้ๆนะครับ คือไม่พอขายนะครับ เขาเรียกตลาด จะเรียกว่าตลาดคลองถมก็ได้ครับ เป็นตลาดตอนเย็นนะครับ ตลาดแลงภาษาอีสานนะครับ นี่ครับ เหลือได้ขายแต่งามมากนะครับสวนนี้สูงประมาณ1 เมตรเศษๆแล้วนะครับ เพิ่งเก็บผลผลิตได้ประมาณ 2-3 ครั้งแต่ไม่ได้ทุกต้นนะครับ จะเก็บได้อยู่ นี่เป็นมะม่วงข้างกันเป็นสวนมะม่วงน่าจะเป็นโชคอนันต์นะครับออกลูกแล้วนะครับ เหลือได้ขายครับ เอาไว้ทานไว้ขายนะครับเพื่อนๆ ปลูกง่ายครับ เท่าที่ปลูกมาตอนนี้ยังไม่เจอโรคภัยอะไรนะครับ เศษหญ้านะครับเป็นการถางนะครับไม่ได้เป็นการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ สดๆเลยครับผมยืนถ่ายมุมเดียวนะครับเข่าอักเสบครับเพื่อนๆ ตอนนี้ราคากำลัง แถวบ้านใช้คำว่ากำลังพอใช้ได้นะครับ คือราคา ไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปครับ ชาวสวนไปได้ครับ แล้วฝนแรงด้วยนะครับ ถ้าเราเอาน้ำอัดเขาได้เต็มที่คือ ภาษาเราก็คืองามครับ ผลผลิตงามนะครับ โรคภัยจะไม่กวนเพราะแดดเขาจัดมากนะครับ ฝนไม่ตกมาประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับฝนแรงนะครับบ้านเรานะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ วันหยุดลองปลูกเพิ่มกันนะครับเพื่อนๆถ้ามีที่ว่างๆนะครับ ได้ผลผลิตแน่นอนครับ เหลือได้ขายด้วยครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำครับปลูกสลับกับสวนเนี่ยนี่สวนลิ้นจี่นะครับเพื่อนๆกว่าลิ้นจี่เขาจะได้ผลผลิตเราก็ได้พืชระยะสั้นก่อนครับ เพราะลิ้นจี่นี่เอาไว้กินไว้ทานเองครับ นี่ครับไกลๆเขาก็ยังไม่สูงครับลิ้นจี่ครับ ไม่รู้เขาจะรอดไม่รอดยังไม่รู้เราเอาพืชระยะสั้นใส่ไปเลยครับมะเขือครับ ปลูกง่ายครับเพื่อนๆ นี่กำลังสดเลยนะครับ นี่ประมาณ 5-6 วันก็เก็บได้ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ